นิยายเสียงเรื่องเถ้าแก่ขั้นเทพ ตอนที่หนึ่งร้อยสองขอองค์เหนือหัวชี้แนะ หลังจากได้อ่านคำแนะนำของโหมดอารีนาแล้วทั้งจีอู่ฮุยและเหล่าป่ายจึงได้ทราบว่ามันคืออะไร พร้อมกันนี้ภายในใจจึงต้องเกิดความตื่นตกใจขึ้น สามารถต่อสู้กันอย่างเท่าเทียมโดยไม่ต้องห่วงเรื่องอาการบาดเจ็บอีกทั้งยังไม่ต้องระแวงโดยรอบที่อาจจะมีคนลอบโจมตีได้ เรื่องราวเช่นนี้สมควรจะมีแต่ในร้านของเถ้าแก่แล้ว <laughs> เราไปคิดอยากสู้หรือไม่จีอู่ฮุยเผยยิ้ม แน่นอนอยู่แล้วขอรับ เราไปเผยยิ้มต่อ เมื่อวานครั้งก้าวหน้าสู่ระดับที่เก้า กล้ามเนื้อขานั้นไม่ได้เคลื่อนไหวมานานเกินไปแล้วได้ยินบทสนทนาของทั้งเหล่าไปและจีอู่ฮุย คนทั้งสามที่อยู่ภายนอกต่างก็เกิดความสนใจกันขึ้นเหล่าไปและองค์เหนือหัวถึงกับจะต่อสู้กัน นี่นี่ถือเป็นโอกาสที่ยากจะพบเห็นได้ในชีวิตสงสัยนะว่าภาพฉากอันสถานฟ้าสะเทือนดินเช่นไรที่ยอดฝีมือขอบเขตทดสอบเต่าระดับที่เก้าจะเผยออก ผู้เล่นไปหงเชิญจี้อู่หุยต่อสู้ ท่านตกลงรับหรือไม่ ข้อความปรากฏขึ้นที่ตรงหน้าของจีอู่หุยจี้อู่หุยยอมรับอย่างไม่ลังเลใดๆโดยในทันทีคนทั้งสองต่างก็รับรู้ได้ถึงภาพฉากอันตรงหน้าที่สว่างวูบเมื่อปรากฏอีกครั้งจึงเป็นที่ด้านบนหอคอยของภูเขาหิมะ <laughs> โหมดอารีนาของหอคอยแห่งการทดสอบ หากไม่เลือกโดยเฉพาะเจาะจง พื้นที่ประลองก็จะสุ่มออกมาให้ ลัวโฉนอธิบายออกหลายคนต่างพยักหน้ารับ กระทั่งเหยาชือยานก็ยังเดินมารับชมด้วยความสงสัย ที่ด้านบนหน้าจอภาพฉากนั้นมันช่างกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งนัก โดยรอบคือภูเขาซึ่งมีหิมะปกคลุมอันไร้ที่สิ้นสุด เกล็ดหิมะก็ต่างปลิวกระจายไปทั่วฟากฟ้าเหล่าไปและจีอู่หุยต่างก็มองรอบด้านกันอย่างนึกทึ่ง ทั้งสองรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงลมหายใจอันเย็นเยือก อีกทั้งก็ยังสัมผัสถึงหิมะที่มาในสายลมอันเย็นเยือกซึ่งได้พัดผ่านร่างกาย องค์เหนือหัวเลือกอาวุธ เหล่าไปหันมองจี้อู่หุยจากระยะไกลพร้อมกับกล่าวเสียงดังจีอู่หุยพยักหน้ารับที่นี่มีหอกมังกรดำหรือไม่กันนะ เหล่าไปเปิดร้านค้าและเริ่มค้นหาโดยใช้จิตสั่งการและเขาถึงกับได้พบหอกมังกรดำ โดยไม่ลังเลนี่คือตัวเลือกสำหรับเขา และในพริบตาหอกยาวสีขาวดำอันคุ้นเคยจึงได้ปรากฏขึ้นในมือ เหล่าไปต่างก็รับรู้ได้ถึงพลังวิญญาณมังกรที่ได้คงอยู่ภายในหอกมังกรดำ ในโหมดอารีนาทุกคนสามารถเลือกอาวุธที่ตนเองจะครอบครองได้ และแน่นอนว่าสิ่งนี้ได้คิดรวมกับค่าใช้จ่ายเปิดการประลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันคงจะโหดเหี้ยมเกินไปหากจะเก็บค่าเปิดการประลองและยังจะเก็บค่าเลือกอาวุธอีกในมือจีอู่หุยตอนนี้คือดาบยาวราวหนึ่งเมตรสีเขียวพร้อมกับออร่าแห่งจักรพรรดิที่เผยออก เหล่าไปต่างก็จดจำดาบเล่มนี้ได้ดี อาวุธศักดิ์สิทธิ์ดาบประจำตัวแห่งจักรพรรดิ มันเหนือความคาดคิดนอกจากในร้านจะมีหอกมังกรดำแล้ว มันถึงกับมีอาวุธของจีอู่หุย ขณะนี้กำลังของทั้งสองฝ่ายแทบจะทัดเทียมต่อกัน ทั้งสองต่างก็เลือกพลังขอบเขตทดสอบเต่าระดับที่เก้าเหล่าไปและจีอู่หุยต่างก็ได้เหลือบมองหน้ากันเอง คลื่นพายุพลังวิญญาณกำลังได้ก่อตัวขึ้นที่ศูนย์กลางอย่างเชื่องช้าเกล็ดหิมะไร้รำดุดันสายลมเยือกเย็นได้คลมกริบประหนึ่งนำมีดดาบ ขอองค์เหนือหัวชี้แนะ เหล่าไปกล่าวออกมาเสียงดังร่างนั้นพลันกลับเลือนหายขึ้นในพริบตา ทีนี้ อย่าได้คิดออมมือ แทบจะในเวลาเดียวกันจี้อูหุยต่างหัวเราะขึ้นมาดังลั่นดาบจักรพรรดิในมือตัดผ่านอากาศด้านข้างร่างหอกสีดำได้ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่า ปลายหอกนั้นกำลังได้ฉีกกระชากมิติออกร่างของเหล่าไปก็กำลังค่อยๆปรากฏขึ้นในตอนนี้ สองอาวุธปะทะต่อกันดาบจักรพรรดิได้ปะทะกับหอกมังกรดำ ที่ใดเกิดการปะทะตรงนั้นก็จะปรากฏเป็นห้วงมิติสีดำ พลังวิญญาณอันไร้ที่สิ้นสุดต่างก็ได้ปกคลุมไปทั่วพื้นที่ มันมากมายมหาศาลขนาดว่าพื้นซึ่งทั้งสองยืนหยัดอยู่จึงต้องปลิแตกออก ด้วยพระโจมตีร่างของจี้อู่หุยจึงได้เลือนหายออกไปไกลนับร้อยเมตร เหล่าไปหาได้ตามไปเร่งรีบเปิดศึกอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนี้ทั้งสองต่างก็ได้ระเบิดเสียงหัวเราะกันออกมา นามหอกสีขาวแห่งเทพนั้น ไม่ใช่มีเพียงแค่นี้